สวัสดีครับป๋าเปี๊ยกอยากแคสกลับมาแล้วครับ วันนี้ผมจะทดลองเล่นเกมของเครื่อง Super Famicom เป็นครั้งแรกครับ พร้อมกับเปิด Playlist ใหม่นะครับ ชื่อว่า Walkthrough นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า Walkthrough ที่ของผมเนี่ยกำลังจะทำอะไรเนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนนะครับ เกมที่ผมนำมาวันนี้คือ Rockman เจ็ด ครับผม Rockman เจ็ด เนี่ยเป็นเกมของค่าย Capcom ครับ เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับผมซึ่งออกมาหลัง Rockman หก แค่ปีเดียวครับ Rockman หก เกิดปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนาะในเรื่องก็ต่อกับ Rockman หก เลยครับ ในเรื่องก็คือตอนนั้น มิสเตอร์ X นะครับปลอมตัวมาจัดการแข่งขันหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ท้ายสุดเปิดเผยว่าคือดรเวลลี่ปลอมตัวมานะครับ Rockman ก็จัดการกับดรเวลลี่ได้สำเร็จนะครับ พอจัดการกับดรเวลลี่เสร็จแล้วเนี่ยภาคหกเนี่ยก็คือจับดรเวลลี่เข้าคุกได้เลยนะครับ ภาคที่ผมใช้เล่นอยู่ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษเด้อ ก็จะอ่านเนื้อเรื่องได้นะครับ เข้าซังเตไปเรียบร้อยครับ หลังจากที่ดรวิลลี่เข้าซังเตไปแล้วครับ แต่เนื่องจากดรวิลลี่ครับ เขาโดนล็อกแมนจัดการมาหกรอบแล้วถูกไหม เขาก็เลยเผื่อแผนสำรองไว้ครับ ด้วยความชั่วร้ายของเขาครับ เขาได้สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาสี่ตัวครับผม แล้วก็ตั้งสถานการณ์ไว้ว่าถ้าเขาหายไปนะครับผมนานกว่าหกเดือนนะครับผมพวกสี่ตัวนี้ก็จะตื่นขึ้นมาครับ ก็คือดรวิลลี่อยู่ในซังเตนานถึงหกเดือนนะครับ ตื่นขึ้นมาแล้ว หุ่นยนต์สี่ตัวนี้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่พบว่าดรวิลลี่อยู่ในห้องทดลองนะครับ พวกมันก็เลยออกไปตามหาหุ่นเจ้านายมัน begin searching for their master โอเค ก็มาถล่มเมืองซะเละเทะเลยครับ แล้วก็ตัว unit ที่อยู่ในหน้าจอตัวนี้นะครับ มันชื่อ Mad Grinder นะครับ Mad Grinder จริงๆดูน่าเกรงขามแต่ว่าอ่อนมากครับ เพราะว่าเป็นบอร์ดตัวแรกใน Intro Stage เด้อโอเค เกมนี้ครับ ถ้าถ้าไปอ่านนะครับในในข่าวต่างๆนะครับ จะเคยเคยเจอบทสัมภาษณ์เหมือนกัน เขาบอกใช้เวลาพัฒนาแค่ สาม เดือนเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่ต้องพัฒนาโปรเจกต์ Rockman เจ็ด ขึ้นเครื่องซูเปอร์เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าพัฒนาเร็วมากๆ แล้วเกมก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดีครับผม อ่าเราลองดู intro playing กันนะครับ Rockman ภาคนี้นะครับก็ การเคลื่อนไหวจะดูช้าๆกว่าเครื่อง Famicom นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่ขึ้นเนาะกระสุนต่างๆก็วิ่งช้าลง การกระโดดต่างๆก็ดูหนืดนะครับ แต่ถามว่าลงตัวไหมตอนเล่นก็ลงตัวนะ แล้วก็มีระบบต่างๆเพิ่มขึ้นมากมายดังที่เห็นในช่องไอเทมนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไป ระบบอาวุธ แปด ชิ้น บอร์ด แปด ตัวยังคงมีอยู่นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็อาวุธภาคนี้เนี่ย ก็จริงๆแล้วก็เป็นธรรมดาของ Rockman ครับ คืออาวุธทั้ง แปด ชนิดเนี่ย บางภาคมันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงเท่าไหร่นะครับผม มันก็จะไม่ค่อยได้ถูกเอามาใช้หรอกครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ภาคนี้ก็ถือว่าอาวุธยังพอใช้ได้นะ ยังพอใช้ได้ แล้วก็สีสัน Rockman ก็ดูสวยงามขึ้นครับ เพราะว่าเป็นเกมแบบเครื่องซุปเปอร์แล้วเนาะ มันก็จะมีรายละเอียดของ อ สีตรงหัวขาตัวนะครับ แขนกับสีตรงเสื้อนะครับ แล้วก็อาวุธบางชนิดก็ charge shot ได้มากขึ้นด้วย นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงตอนที่เล่นกัน ผมจะทำ walk through ครับ walk through ก็คือพาเพื่อนๆไปดู ความลับต่างๆของเกมให้ครบถ้วนนะครับ ในรายละเอียดต่างๆที่ผมรู้ผมก็จะเอามาเปิดเผยหมดนะครับ นี่มี Mechanic Beat ช่วย เวลาตกเหวด้วยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ โอเค กดมาเลย อ่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็น part part ครับ จบฉากหนึ่งผมก็จะตัดเนาะ โอเค เกมนี้ก็จะมี password นะครับ ยังใช้ password เหมือนเดิม ผมจะแจ้งแค่ password ที่สำคัญเท่านั้นนะครับ password อื่นๆ ถ้าเพื่อนๆเล่นก็จดกันได้นะครับ เดี๋ยวจบฉากมันจะมี password ผมจะพูดถึงนิดหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เกม start ตัวที่ขับรถอยู่นะครับ ชื่อออโต้นะครับ Rockman บอกว่าไปเร็วๆหน่อยได้ไหมเมืองกำลังถูกทำลายเด้อนะ ก็ออโต้เนี่ยจริงๆแล้วในภาษาญี่ปุ่นนะครับ จะชื่อไลตอสนะครับ ผมอาจจะพูดสลับกันบ้างนะก็โปรดเข้าใจด้วยครับ มันมี สอง ชื่อ แต่ว่า Rockman ยังชื่อเดิมนะ เอ้าไม่ใช่สิ ไม่ใช่ชื่อเดิม ชื่อเมกาแมนนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเมกาแมนแล้วก็ตัวโรจังเนี่ยยังชื่อโรจังอยู่เหมือนเดิม แต่ก็เอาจังออกนะ เป็นชื่อโรแค่นั้นนะครับ อ่าสุดถนนแล้วไลตอสไปต่อไม่ได้ เดี๋ยว Rockman จะไปแล้วเด้อ Rockman บอกสองคนอยู่ที่นี่แล้วกันนะ รออยู่ที่นี่แหละ อ่าเอาหมวกของเธอไป มุกยุค เก้าสิบ นี่มันก็จะประมาณนี้ <laughs> เก่ามาก หมวก metal ครับ เมื่อก่อนเราพูด metal นะ จริงๆ ภาษาอังกฤษก็คือ metal นั่นแหละ ก็ M E T A L เนาะ metal นะครับ อืม เป็นมุกโบ๊ะบ้ามากเลยอะแล้วก็เล่นได้ช้ามาก เพราะว่าเป็นเกมยุคเก่าเด้อ อ่าเอาหมวกจริงไปซะ ภาพมีรายละเอียดสวยงามขึ้นนะครับ สีสันสดใสน่าเล่นทีเดียว ตอนแรกเขาจะให้ Rockman ธรรมดาอยู่ Famicom ตลอดไปครับ แต่มันอยู่ไม่ไหวนะ Rockman X ออกมาก่อน ตอนแรกเขาจะทำ Rockman X เป็นซูเปอร์อย่างเดียวนะครับ ซึ่ง Rockman X เนี่ย จริงๆการเคลื่อนไหวฉับไวกว่ามาก แต่เขาก็แบ่งเป็นสองซีรีส์ได้โดยสมบูรณ์แล้วนะตอนนี้ อ่ะ ด็อกเตอร์ไลท์ครับ บอกว่าเดี๋ยวจะพาด็อกเตอร์กลับไปอย่างปลอดภัยเด้อ ด็อกเตอร์ไลท์บอกว่าไม่มีเวลาแล้วเมกาแมน วิลลี่กำลังจะหลุดออกมาแล้ว โดย robot ของเขาจะเข้าไปช่วยมันนะ หมาก็ชื่อรัฐเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะ ก็ไม่รู้ว่าบางตัวทำไมเปลี่ยนชื่อก็เหมือนกันนะ ลงไปสี่ตัวครับ รึม ผมก็งงนะ X Rockman X มันเกิดก่อนนะ แต่มันดูเร็วๆนะ ภาคนี้ช้ามาก อ่า ไวลี่ออกมาแล้วครับ การยักคิ้วหลิ่วตาพร้อมกับยานชามบะหมี่ของเขานะครับ ชั่วร้ายมาก ด็อกเตอร์วิลลี่ ตามด็อกเตอร์วิลลี่ไป พารัฐไปด้วย Willy's Noodle Bowl อ่า เริ่มการเคลื่อนไหวแล้วครับ กดเหมือนเดิมเลย R R ปุ่ม Y ครับ จะยิงกระสุนจะวิ่งช้าช้านิดนึงนะ กด Y ค้างก็ยิง charge shot กดลง B จะเป็นสไลด์ได้เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด Start นะครับ จะมี M Buster คือ Mega Buster เด้อ แล้วก็ Rush Coin คือ R Coin R Coin ก็คือ R มาจาก Rush เนาะ Coin แปลว่า Spring นะครับ ก็คือตัวเด้งดึงเหมือนเดิมเลย กด Y นะครับ จะเข้ามาอีกหน้าหนึ่งของเพียบเลยครับภาคนี้ แล้วก็จำเป็นทุกชิ้นเลยด้วยนะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีกทีนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สอง ชีวิตนะครับ ลองใช้ Rush Coin กันก่อนนะครับ Rockman ไม่เปลี่ยนสีนะ กด Y ก็จะมี Rush ลงมานะครับ ด้วยความที่มันเป็นเครื่องซูเปอร์เนาะ มันก็จะมีรายละเอียดมากขึ้น ปล่อย Rush ทิ้งไว้ Rush ก็จะมี action นิดๆหน่อยๆนะ แต่ก็ช้าเหลือเกินอย่างที่บอกนะครับ รอดูแล้วกันครับ ว่า Rush จะทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราไม่ใช้งานมันสักที เอาเริ่มหาวครับ หาว ต้องหาวสองทีด้วยนะ เอามีหาวกว้าง โอ้โห หลับเลยครับ มุกนี่มันสุดยอดเลยนะ มันเป็นมุก เก้าสิบ โดยแท้เลย นี่คุณกำลังลุยอยู่กับเมืองที่แบบถูกโจมตีมานอนหลับ <laughs> งงมากรัช อืม มีเอฟเฟกต์เสียงลมหายใจด้วยนะ แต่ล็อกแมนหันหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่นี้เนาะ รอรัชก็จะประมาณนี้ กระโดดขึ้นไปเลยครับ มันก็จะเด้งให้ โอเค เรามาลุยกันเลย ตัวนี้ครับก็ mechanic ทั่วไปนะครับ ถ้ายิงข้างล่างชิ้นส่วนข้างบนก็จะยังรอดอยู่นะ metal ต้องเดินใกล้ๆนะครับ มันถึงจะเดินใส่เรานะ ถ้าอยู่ไกลๆมันก็ไม่เปิดนะ กระสุนยังยิงได้สามนัดเหมือนเดิมนะ ถ้ายิงหมดแล้วสามนัดมันก็ มันก็จะยิงไม่ได้อีกนะ อ่า มาเจอ Mad Glider ครับ ง่ายๆ ตัวใน intro แม่งใหญ่เท่าตึกเลยนะ พอมาเจอจริงตัวติดเดียว <laughs> โอ้ย เลวร้ายมาก จอยผมมันแปลกๆนิดนึงนะ บางทีมันไม่ตอบสนอง โอเค อืม อืม เอาละสิ อ๋อ โอเค ก็พอได้นะ อ่ะ ลองดู วิ่ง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 ครับ Mad Glider ตายแล้วนะ เมื่อกี้ผม test เรื่องการกระโดดนะ เหมือนมันก็เหมือนจะไม่ได้เจ๊งขนาดนั้นนะ โอเค เหวนี่ห้ามตกนะครับ ตกไปตายแล้วเดี๋ยวเราจะเจอบาสแล้วครับ บาสจะมีอยู่สองรูปแบบครับ เดี๋ยวผมกด Save State ไว้ก่อนนะ มันคือมันจะมีรูปแบบของการที่ยิงเยอะแล้วบาสจะบาดเจ็บกับไม่บาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูทั้งสองแบบนะครับ อันนี้ ลองยิงครับ สู้ตายครับ อันนี้บาสบาดเจ็บนะครับ ดูซิคำพูดเป็นยังไง You are as good as they say Mega Man คุณเจ๋งจริงอย่างที่เขาว่าล่ำลือกัน บอกชื่อเองมาก่อนดีกว่า นะครับ บาสเนี่ยจริงๆชื่อในญี่ปุ่นนะครับก็คือฟอร์เต้นะครับ ส่วนหมาเนี่ยชื่อทรีเบิลนะครับ ชื่อในภาคญี่ปุ่นคือ Gospel นะครับ ฉันคือบาสนะ นี่คือทรีเบิล เราพยายามที่จะหยุดด็อกเตอร์วิลลี่นะ ระหว่างที่คุณไม่อยู่นะ While you were gone นะ ทำไมต้องหยุดด็อกเตอร์วิลลี่ บาสไม่ใช่หุ่นของด็อกเตอร์วิลลี่งั้นเหรอ I see now that you don't need our help อ่าคุณเก่งขนาดนี้คงไม่ต้อง ช่วยแล้วแหละนะครับ โอเค โอ้ล็อกแมนบอกว่าบาสเหรอ คือใครกันแน่ นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมโหลดอีกอันหนึ่งมานะครับ อันนี้คือบาสแบบที่เราโจมตีเยอะนะ สมมุติเราไม่โจมตีบาสครับ หรือโจมตีน้อยมาก บาสจะพูดอีกแบบหนึ่งนะ ผมลบอย่างเดียวแล้วกัน ผมว่าการเคลื่อนไหวผมแปลกๆ ซึ่งถ้าการเคลื่อนไหวผมไม่แม่นยำเนี่ย เนี่ยมันกระโดดไปข้างหน้าไม่ได้อะ นี่นะครับ อันนี้บาสไม่บาดเจ็บครับ นี่เหรอเมกาแมน โอ้โห ยูบอกชื่อยูมาก่อนดีกว่า เหมือนเดิมนะครับ ฉันคือบาสนะ นี่คือทริเบิลเหมือนเดิมนะครับ เราพยายามที่จะหยุดด็อกเตอร์เวลลี่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ แต่คุณนี่อ่อนแอเหลือเกินนะ ที่จะไปสู้กับด็อกเตอร์วิลลี่นะ อยู่บ้านไปเถอะ <laughs> ไปกันเถอะทริเบิลนี่มาดูถูกล็อกแมนโดยเฉพาะนะ ล็อกแมนบอกอีบาสอีอย่างว้ามาก กูจัดการล็อก กูจัดการวิลลี่มาหกภาค มึงมาปรามาสกูอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ เนื้อเรื่องไม่เปลี่ยนนะครับ แค่แบบว่าเออมีกิมมิคสองอย่างเนาะ แล้วก็ password ครับ password เนี่ยมันจะมีอยู่ สิบหก ช่องนะ แต่ว่ารูปเนี่ยไม่ต้องจำนะครับ ตัวเลขกับรูปมันตรงกันอยู่แล้ว ก็คือรูปเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็นล็อกแมนนะ เบอร์สองก็จะเป็นวิลลี่นะครับ เบอร์สามจะเป็นเมทัลนะครับ เบอร์สี่จะเป็นด็อกเตอร์ไรท์ ห้าจะเป็นโรนะครับ หกจะเป็นบรูซนะครับ เจ็ดจะเป็นไลท์ทอสหรือออโต้นะครับ แล้วแปดจะเป็นรัต เพราะนั้นคุณไม่ต้องจำรูปครับ คุณแค่จดตัวเลขไปก็พอนะครับผม โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะจบคลิปแรกนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่นฉากอะไรกันต่อไปเนี่ย ผมจะยึดหลักอย่างนี้ครับ ก็คือผมจะใช้ route ที่เร็วที่สุดนะครับ ในการเล่นแบบรอบเดียวจบไม่ต้องเข้าไปเล่นซ้ำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่า เราควรจะต้องเล่นอะไรก่อน เพราะว่าบางฉากเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธ นะครับ ที่จำเป็นสำหรับฉากนั้นๆ ในการเข้าไปเล่นรอบเดียวแล้วจบเลย ไม่ต้องกลับเข้าไปอีกเนาะ ซึ่งถ้าบอกคร่าวๆก็คือสำหรับสี่ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น เข้าคุณเข้า Freeze Man หรือ Burst Man ก่อนก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยไปเก็บ Cloud Man แล้วก็ Junk Man เป็นฉากสุดท้ายนะครับ Cloud Man เนี่ยจำเป็นต้องใช้ Freeze Cracker ของ Freeze Man นะครับ ส่วน Junk Man จำเป็นต้องใช้ สอง อย่างเลยก็คือ Freeze Cracker ของ Freeze Man แล้วก็ Thunder Strike ของ ตัว Cloud Man นะครับผม เพราะนั้น ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปกันนะครับ ว่าเราจะเล่นกันยังไง ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ